โอ้มันยังอยู่
อืม
มันยังอยู่กับวอร์ด
อืม ไม่เห็นมันลงไปกินข้าวข้างล่าง
นี่ไงมันยังอยู่ในวอร์ด
อ๋อ มีตั้งห้าร้อยกว่าตัว อยากแต่เราต้องเอามาคัดว่าตัวไหนสวยถ้ามันรอดอะ
โอ้โห งานเข้า
ทำไมอ่ะ
มันอยู่ในวอร์ดเต็มเลย
แล้ว
โอ้โห สุดยอด
เพาะปลากัดได้หลายตัวเลย
อย่ามาบังคิว เยอะมาก ติดตามตอนต่อไปว่าจะรอดกี่ตัวนะ
บางตัวมันก็ลอยนะ
ไหนคะ
เนี่ย
ก็มันมีตัวที่ตายด้วยค่ะ
แล้วข้างล่างนั้นตายไหม
หืม?